เมื่อกี้นึกว่าจะหนัก ไม่มีแรงแล้วอ่ะ
ไม่ มันเหมือนมันเป็นกึ่งลูกเร็วซะเยอะไง มันก็เลยเขาก็เลยดีดจังหวะที่สองไม่ได้ เพราะเกมแรกผมเล่นกับเพื่อนลูกมันช้าเขาดีดจังหวะสองได้ เพราะถ้าเราเล่นเน้นบุกเกมเร็ว มันได้เปรียบอยู่แล้วทั้งสองฝั่งฝั่งนู้นเขาก็พยายามบุก
เมื่อกี้กลับมานึกว่าจะหนักไม่หนักแล้ว
เราไปก็แก๊กก็แก๊กนี่เสือกกันเยอะเมื่อกี้เราอ่ะผมก็ติดบ้างออกบ้าง
เจอฟัน
เออล้มล้นบ้าง ก็พยายามแบบจะให้เขาแก้ยากๆไง ลูกลึกๆแก้ยากๆไม่หรอกมันช่วยกันตบไงมันไม่ได้พี่ตบคนเดียวมันก็แบ่งน้ำหนักกันได้ไง พอลูกหน้าถ้าเผื่อสมมติมันติดมือผมแม่งก็ มันก็พอได้อยู่ พอได้แบบลูกแบบให้เขาแก้ไขอยู่ เขาตีเรื่อยๆเขาตีเรื่อยๆ เขาตีแบบบางตีมันไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่ ใช้ได้เลย แก๊งนี้เขาฟิตกันทุกคน
นี่
ผมแม่งหมดแรงแล้ว ตบไม่ค่อยแข็ง
ยังไม่เคยมีฉายาแบบมีแรง
ของเราเหงื่อท่วมแล้วท่วมอีก
อะไรอะไรเนี่ยที่ผมว่า ไม่ต้อง เรียน
ได้อยู่ได้อยู่
ไม่รู้เลยว่าถ้าเกิดเรารู้ตัวเรา เล่นได้แบบนี้ก็ เนี่ยเข้าใจไหม
ถ้าผมล้มแล้วสไลด์ข้ามสนามผมก็คงแหกแล้วอะ อย่างแบบเราล้มแม่งเรายังแบบไปต่อได้อะมันยังแบบเออ
แล้วลูกนั้นมองว่าซ่อมได้
โอ้โห น่าจะก๊อกเลยอะลงไป
น่าจะไปเลยอ่ะ
ล้มปุ๊บนี่ออกเลยอะแบบพักเลยครับ ร่างกายไม่ตอบสนอง
เนี่ยอันนี้
แรงไม่ถึงวันนี้แรงไม่ถึงหลังๆเริ่มหมดแรงแล้ว แต่ถ้าแรงถึงแบบวันนั้นอะที่ผมแตะให้แล้วพี่ตกอะ ผ่านเลย ต้องแบบจังหวะแบบ จัง
สวิตช์
ๆตุ้ม ต้องฝั่งโกพี่อะฝั่งขวาต้องเข้าฝั่งเนี้ยพี่ ผมว่าน่าจะเต็มข้อ ถ้าแบบลูก overhead ตียากอยู่นะ เพราะส่วนมากเขาจะโยนมาทาง overhead เยอะ อย่างผมมันได้เปรียบเพราะว่าเขาผมตีมือซ้ายไงเขาก็ต้องโยนมาทางนู้นอยู่แล้วถ้าส่วนใหญ่ เพราะส่วนมากเขาตีหลบมือขวาไง
โอ้
ไอ้ลูกนั้นผมก็คิดว่าออกนะที่ผมเดินถอยหลังออกมา ไม่น่าจะลงเส้นพอดี ไอ้ลูกแรกอ่ะผมคิดว่าออกเพราะเขาตีมันเฉียงมันองศามันเหมือนออกอ่ะเออองศามันเหมือนออกอ่ะ แต่คนข้างหลังว่าลงก็ลง แต่ผมว่ามันน่าจะออกนะเพราะองศามันเป๋ออกเยอะอะ รู้เลยว่าลูกมันเป๋ไป เออเล่นก็หมดเวลาไปเลย เดียวตี
ก็เนี่ยเกมนึงก็จะหมดแล้วก็ไม่ไหว มันเกมอะไรแล้ว
พี่ก็ปั้นตบไปเลยปั้นตบปั้นตบปั้นตบ ตบหาคนที่น่าจะ turn กลับมาได้ ถ้าเจอพี่โอ๊คก็ตบหาพี่โอ๊คอย่างเงี้ย ตบปุ๊บเผื่อเขาวางกลับมาแล้วก็วางคืนให้เขาเยอะ แล้วก็ปั้นต่อ
อันนี้เล่นดีขึ้นเยอะเลย
ใช่
จบตาบ้านมาที่ดีขึ้นเยอะ
คนไหนพี่บ้านเหรอ ฟิตฟิตเล่นทุกวันเดี๋ยวนี้
แล้วมันหายไปเลยนะอยู่เรื่อง
เดี๋ยวนี้มีลูกตบเยอะไม่ค่อยป้าย เออไม่ค่อยป้าย ไอคลิปที่ผมลงอ่ะที่เล่นคู่กับแกเออแกตบเยอะขึ้นแกแต่งแล้วแกเล่นหลังได้
มันลงมาแบบแต่ที่ตกมันกลับ มารับเก็บเลยที่ได้
ลูกแบบท่าทางแกเปลี่ยนวิถีลูกมันเลยเปลี่ยนไง ลูกนี้เหมือนไม่เป็นแรงว่ะลูกนั้นที่สไลด์ข้ามสนามไปแม่งขาอ่อนเฉยเลย แบบดีนะแบบพี่บีมแบบหันขึ้นหันลงมามองเลยคนเข้า ไอ้เหี้ยแล้วเข้าไปลึกด้วยนะประเด็นน่ะ ไอ้สัตว์ครึ่งตัวโอ้ย เออ เมื่อวันเสาร์ผมเล่นกับแก เที่ยงคืน